นี้นะคะเรามาอยู่กับ Toyota Camry นะคะ สองจุดห้า Hybrid ค่ะ คันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เป็นรุ่น Minor Change แล้วนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนหกร้อย กว่ากิโล คันนี้จะมีจอนะคะ เป็นรุ่นไฮบริดนะคะ เป็นรุ่นท็อปนะคะ จะมีจอมีแผนที่แบบนี้นะคะ มีระบบนำทาง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับ Toyota Camry นะคะ สองจุดห้า Hybrid ค่ะ คันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เป็นรุ่น Minor Change แล้วนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าได้ความประหยัดน้ำมันสุดๆแน่นอนนะคะ คันนี้เป็นโฉมของปี สองพันสิบเจ็ด แบบนี้เลยนะคะ มีโลโก้ไฮบริด Toyota แบบนี้นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ ด้านล่างกระจังหน้าเป็นแบบรังผึ้งแบบนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ เซ็นเซอร์หน้ามีมา สอง จุดค่ะ ไฟด้านหน้านะคะ เป็นโปรเจคเตอร์ นะคะ ส่วนด้านข้าง ล้อแม็กเดิมโรงงานค่ะ แล้วก็คันนี้จะมาในสีขาวทั้งคัน แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ จะมีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้นะคะ มี blind spot ค่ะ คันนี้ติดฟิล์มกรองแสงให้แล้วรอบคันนะคะ กันสงกันสาดติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครเอาไปก็พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ มีคิ้วโครเมียมคาดมาให้ที่ไฟแบบนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์หลังถึง สี่ จุดค่ะ คันนี้มีกล้องมองหลัง ส่วนด้านหลังเดี๋ยวเราเปิดภายในดูนะคะ ด้านหลังนะคะ มีถาดรองมาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็มี ยางอะไหล่นะคะ ยางอะไหล่เป็นแบบล้อแม็กนะ แล้วก็ เครื่องมืออุปกรณ์อะไรอยู่ครบเลย ภายในนะคะ คันนี้นะคะ แผงประตูกันก่อนเลยนะคะ แผงประตูมาตกแต่งเป็นลายไม้แบบนี้นะคะ เป็นสี two-tone นะคะ มี set memory นะคะในการนั่งนะคะ แล้วก็กระจกนะคะ ก็จะเป็นออโต้ทั้ง สี่ บานนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นออโต้แบบนี้ เปิดปิดไฟฟ้า นี้ออโต้เลยนะคะ แล้วก็ blind spot นะคะ parking sensor นะคะ คันนี้ปุ่ม Start ค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย Multi-Function ตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้นะคะ มี Cruise Control นะคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนหกร้อย กว่ากิโล ค่ะ ส่วนจอนะคะ คันนี้จอเดิมมาเลยนะคะ เดิมมาเลย คันนี้จะมีจอนะคะ เป็นรุ่นไฮบริดนะคะ เป็นรุ่นท็อปนะคะ จะมีจอมีแผนที่แบบนี้นะคะ มีระบบนำทาง มีระบบนำทาง CD DVD ได้นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ แอร์ Digital นะคะ แล้วก็สามารถปรับลมร้อนเย็นที่เบาะได้ด้วย มี Eco Mode อี วี Mode นะคะ แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้า ตรงนี้นะคะ มี ใส่อักนะคะ แล้วก็ ยู เอส บี นะคะ ส่วน Power Outlet จะอยู่ตรงนี้ อ่า แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ถุงนะคะ เป็นเกียร์ถุงแบบนี้ นะคะ มี Wireless Charge แล้วก็มีที่วางวางของเก็บของเก็บสัมภาระตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดนะคะต่อไปมาดูทางด้านคอนโซล นะคะคอนโซลนะคะคอนโซลตัวนี้นะคะไม่มีแตกลายงาไม่มีขาดนะคะแล้วก็มาดูทางด้านเบาะกันบ้างค่ะเบาะทั้งสองตัวนะคะเบาะทั้งสองตัวไม่มีรอยแตกลายงานะคะไม่มีรอยขาดรอยยุบรอยย้อยนะคะเบาะเต็มๆแบบนี้เลย อ่ะเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งสองตัวด้านหลังก็จะมีแอร์หลังมาให้แบบนี้นะคะ มีแอร์หลังมาให้นะคะแล้วก็ส่วนทางด้านเบาะมีเบาะกลาง มาให้แบบนี้ นะคะตัวนี้จะหยิบของด้านหลังไม่ได้แล้วไม่เหมือนตัวเก่านะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่วางแก้วแบบนี้ นะคะด้านบนก็จะมีไฟ อ่ะแล้วก็ส่วน เบาะนะคะเบาะ ตัวนี้จะมีแอร์ตรงนี้ด้วยนะคะด้านข้างมีแอร์ตรงนี้มาให้นะคะแล้วก็ทางด้านเบาะนะคะก็ไม่มีรอยขาดรอยแตกรอยงานะคะภายในคันนี้นะคะความสะอาดให้เต็มสิบเลยนะคะรถสวยสภาพดีนะคะภายในดูดีนะคะแล้วก็ พรมกระดุมปูให้แล้วรอบคัน มาดูทางด้านห้องเครื่องกันบ้างนะคะคันนี้รถสวยสภาพดีฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะมีสติกเกอร์มอกอะไรอยู่ครบหมดนะคะแผ่นกันความลงความร้อนนะคะดูได้เลยนะคะรถสวยสภาพดีเลย คันนี้จะเป็นรุ่นไฮบริดนะคะเป็นเบนซินบวกไฟฟ้านะคะ เบนซินก็สามารถเติมน้ำมัน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ ได้เลยใครกำลังหารถที่ประหยัดน้ำมันอยู่นะคะแนะนำเลย Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid ตัว Minor Change ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะราคานะคะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทจัดโปรโมชั่นกันไปเลยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะเครดิตดีดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดค่ะแล้วก็ลูกค้าท่านใดจัดไฟแนนซ์นะคะคันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ ลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดมีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะลูกค้าท่านใดจะเดินทางเข้ามาดูรถด้วยตัวเองศูนย์รวมรถยนต์ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้อยู่ที่ถนนบรมราชชนนีกรุงเทพนะคะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลธนบุรีสองก่อนถึงทางเข้าพุทธมณฑลสายสองนะคะใครสนใจนะคะก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะกับปาล์มโดยตรงนะคะตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะคะหรือสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์คุยกันได้เลยนะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ